ใครๆก็ทำ ไอ เอฟ ไอ เอฟ ทำไมเขาถึงทำ ไอ เอฟ ทำไมถึงบอกว่าทำแล้วพุงยุบได้ เคยไหมคะ กินน้อยจนแทบขาดใจหิวทั้งวัน แต่พุงก็ยังอยู่ที่เดิม ทำไมบางคนทำ ไอ เอฟ แล้วพุงลดได้ มันมีตัวแปรลับซ่อนอยู่ค่ะ เวลาที่คุณกินอาหารเนี่ยอินซูลินจะหลั่งออกมา และถ้าอินซูลินสูง ร่างกายก็จะเข้าโหมดสะสมไขมัน โดยเฉพาะที่พุง แต่การทำ ไอ เอฟ ช่วยให้ร่างกายได้พักการหลั่งอินซูลิน พอระดับอินซูลินลดลง ร่างกายก็ดึงไขมันมาเผาผลาญได้ โดยเฉพาะไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat ที่พวกเรากลัวมาก มีงานวิจัยนะคะจาก New England Journal of Medicine บอกว่า ไอ เอฟ เนี่ยช่วยปรับฮอร์โมน ลดการดื้ออินซูลิน และลดหน้าท้องได้จริง ถ้าคุณเคยลองลดพุงหลายวิธีแล้ว แต่ไม่สำเร็จ ลองทำ ไอ เอฟ ควบคู่ไปด้วยอีกสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าคุณคุมอินซูลินได้ คุณก็จะคุมไขมันที่พุงคุณได้ด้วย แต่ถ้าใครที่มีความยากลำบากในการทำ ไอ เอฟ นะคะ ทรมานเหลือเกินฉันทำไม่ได้ บุ๋มมีตัวช่วยให้การทำ ไอ เอฟ ของคุณเป็นเรื่องง่าย ถ้าสนใจทักมาคุยกัน แล้วเจอกัน บาย.